กลับมาลัดคิวหมอช่วงที่สองนะคะอย่างพร้อมตอบทุกคำถามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพค่ะ โทรเข้ามาตามหมายเลขด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม ถึง ศูนย์ สี่ นะคะ วันนี้พร้อมเอ่อเปิดสายสดตรงนะคะ โทรมาที่นี่ที่เดียวค่ะ RAMA Channel ของเรานะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านพร้อมตอบนะคะ อาจารย์เฉลิมพงษ์และอาจารย์จันชัยค่ะ มาที่คำถามเรื่องของโรคเลือดจางนะคะ คุณผู้ชมบอกว่ามีโรคเลือดจางอยู่ค่ะ บางทีเกล็ดเลือดต่ำต้องไปให้เลือดนะคะ อาการของโรคเลือดจางเนี่ยจะทำให้ขาชาปลายมือปลายเท้าและปวดตามข้อต่างๆได้ไหมคะ
ครับ
อ่าหลักๆคือชาปลายมือปลายเท้าและปวดตามข้อได้ไหมคะอาจารย์
ครับ เอ่อไม่น่าจะแต่อาจสัมพันธ์กัน
อ๋อ อ๋อ
นะครับคือหมายความว่าโรคเลือดจางเนี่ยคือคือในเลือดของเราเนี่ยมีตัวหลักๆสามตัว เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือด เกล็ดเลือดนะฮะไม่ใช่เกรดเลือดนะฮะแต่ว่า
อืม ค่ะ
อาจจะหาหาไม่แต่ครูไม่เจอนะฮะก็มีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดสามอย่างเลือดจางเนี่ยคือเม็ดเลือดแดงต่ำ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดต้องให้เกล็ดเลือดแสดงว่าส่วนอื่นมันต่ำด้วยเช่นอาจจะมีเม็ดเลือดแดงต่ำอาจจะมีเกล็ดเลือดต่ำอาจจะมีเม็ดเลือดขาวต่ำเม็ดเลือดแดงต่ำทำให้เรา
อืม
เปลือกตาซีดเปลือกเปลือกเปลือกตาด้านในที่แดงๆมันจะดูซีดๆอ่อนเพลีย
อืม
นะครับเหนื่อยง่าย นะครับไม่ทำให้ปวดข้อหรือชาปลายมือปลายเท้าเท่าไหร่
อืม
นะครับจะเว้นว่าโอ้โหเป็นเยอะมากนะครับ
อืม
เกล็ดเลือดต่ำทำให้เลือดหยุดยากเม็ดเลือดขาวต่ำทำให้เราติดเชื้อง่ายนะครับแต่ว่ามีบางโรคเนี่ยทำให้ปวดข้อ ชาปลายมือปลายเท้าร่วมกับเม็ดเลือดแดง น้อยด้วย มันสัมพันธ์กันแต่ว่ายิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็ต้องเกี่ยวข้องกับพวกโรคภูมิคุ้มกันตัวเองที่
อืม อืม
ต่อภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเองนะครับหรือว่าโรคคุณพุ่มพวงหรือว่า
ค่ะ
เอส แอล อี หรือมีอีกตั้งหลายโรคนะฮะที่ไม่ใช่เฉพาะ เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงยังมีอีกหลายโรคนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้เราควรจะต้องไปตรวจแล้วล่ะนะฮะว่าหาสาเหตุว่าทำไมแต่คาดว่าคงคงคงไปตรวจแล้วล่ะเพราะว่ามีการให้เกล็ดเลือดด้วย
ใช่
แต่ว่าก็ต้องคงไปตรวจมีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องปรึกษาคุณหมอนั่นแหละคุณหมอที่รักษาโรคนี้มักจะเป็นคุณคุณหมอโรคเลือดโรคเลือดคือเป็นเขาเรียกว่าคุณหมอฮีมาโตฮีมาโตแปลว่าโรคเลือดนะครับคุณหมอเขาจะทราบเลยว่าโอ้นี่ปวดข้อด้วยน่าจะเป็นโรคนี้อะไรเงี้ยนะฮะเกล็ดเลือดต่ำอย่างเดียว
อืม อืม ค่ะ เออ
หรือว่าเม็ดเลือดแดงต่ำด้วยหรือว่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดต่ำหมดเลยก็ต้องไปที่ไขกระดูกก็ต้องไปตรวจไขกระดูกไปอะไรเงี้ยมันมีขั้นตอนของมันอยู่เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดแดงต่ำมักจะไม่ทำให้ชาหรือปวดข้อแต่มีโรคบางอย่างทำให้ทั้งเม็ดเลือดแดงต่ำและปวดข้อ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ นะคะ อาจจะสัมพันธ์กันได้หรืออาจจะเป็นคนละเรื่องกันก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นปรึกษาคุณหมอโรคเลือดที่คุณผู้ชมปรึกษาอยู่นะคะ
ครับ
มาที่คำถามเรื่องของการนอนกรนค่ะ คุณผู้ชมบอกว่านอนกรนแล้วก็ยังมีหยุดหายใจจมูกตัน หายใจได้ไม่เต็มที่นะคะ ตื่นนอนแล้วก็เพลีย ปวดบริเวณท้ายทอย ความดันโลหิตสูง ปวดหัวและปวดต้นคอ แบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้ถามมาแต่เกมถามแทนให้นะคะ ต้องไปหาคุณหมอไหมคะ เป็นโรคอะไรหรือเปล่า <laughs> ค่ะอาจารย์
นอนกรนหยุดหายใจจมูกตันหายใจได้ไม่เต็มที่ตื่นนอนแล้วเพลียปวดท้ายทอยความดันสูงปวดหัวปวดต้นคอ
โอ้นี่ต้อง ครับ
เออ
ยังยังไม่มาหาหมออีกเหรอฮะ <laughs> ผมไม่แน่ใจ คืออาการอย่างนี้เป็นอาการเริ่มต้นของโรคนอนกรน แล้วก็มีการหยุดหายใจขณะหลับนะฮะ
ครับ อ่า
นั้นโรคนี้เอ่อ
เกี่ยวข้องกันทั้งหมด เกี่ยวข้องกันทั้งหมดเป็น
เกี่ยวข้องกันทั้งหมดใช่
เป็นเป็นพรวน
เออ
เป็นพรวนฮะ
เลยครับ
อืม
แล้วก็มีอันตรายซ่อนเร้นอยู่บ้างพอสมควรนั้น
ครับ
นั่นคืออะไรคะอาจารย์อันตรายซ่อนเร้น
ก็ คือคือคือบางสภาวะเนี่ยทำให้ออกซิเจนต่ำนะเวลาหยุดหายใจเนี่ยออกซิเจนในในเลือดต่ำสมองก็ได้รับออกซิเจนต่ำเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาก็จะไม่สดชื่นเหมือนคนนอนไม่
อืม
อืม
พอ
ค่ะ
แล้วก็มีสภาวะอื่นๆเช่นความดันโลหิตสูง
ครับ
อ๋อ
นะก็จะมีผลต่อหัวใจนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นั้นในแง่ของระยะยาวเนี่ยยังไงก็ก็ต้องรีบมาหาหมออันนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าผู้หญิงผู้ชาย
อา ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่อายุ
น้ำหนักเท่าไหร่
เอ่
เท่าไหร่อ่า
อืม
อ
นั้น
นะคะ
ก็ต้องมาหาหมอ
คงจะต้องใช่ครับ
มาหาหมอหูคอจมูกนี่แหละ ถูกต้องแล้วคุณหมอก็จะดูใช่ไหมฮะ
ครับ
ช่อง
ครับ
องคาพยพ
คอ
ช่องคอจมูกใช่ไหมฮะ <chuckles> เด็ก
คือคือไม่ได้บอกอายุไงอาจารย์คือถ้าบอกว่าเป็นเด็กก็มีนะเดี๋ยวนี้เด็กอ้วนๆก็นอนกรนก็มีเยอะ
ใช่ น้ำหนักตัวอีก
อ๋อ
น้ำหนักตัวครับ
น้ำหนักคนอ้วนๆก็มีแนวโน้มจะนอนนอนกรน
ฮะ
คางสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
อืม
มีหลายสิ่งหลายอย่างก็มาต้องมาตรวจแล้วล่ะ
เออ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ตรวจดูก็วัดทุกสิ่งทุกอย่างดูหูคอจมูกด้วย อาจจะต้องไปทำ เอ่อ ห้องแลบการนอนหลับ
อ่า
ตรวจการนอนหลับ
อืม
กัน
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
เออนะคะ บางทีถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเนี่ยก็จะกังวลใจด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
กลัวว่าเดี๋ยวออกซิเจนในสมองหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
จะกระทบการเรียน
การ
ใช่
ใช่ครับพัฒนาการใช่ครับ
พัฒนาการของเขา เออถ้าเป็นคนสูงอายุหน่อยก็เราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะหยุดหาย
สติปัญญาครับ
<laughs> หยุด
ใจไป
ใช่
หายใจ
เลย
หรือว่าเป็นโรคความดัน
ไปเลย
กลายเป็นโรคความดันไป
ครับความดัน
ค่ะ นะคะ
อืม
แนะนำนะคะ คุณผู้ชมไปหาคุณหมอหน่อย หรือว่าถ้าไปหาแล้ว แล้วอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติม ลองพิมพ์คำถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ นี่คือเกมคาดเดาแทนว่าคงจะถามประมาณนี้นะคะ
ครับ น่าจะอย่างที่อาจารย์สรุปว่าเป็นอาการของคนนอนกรน หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องหยุดหายใจระหว่างหลับ
หยุดหายใจครับ
อืม นะคะ
นะครับ
ค่ะ มาที่สายสดตรงกันต่อค่ะ คุณสมจิตจากปทุมธานี สวัสดีค่ะ คุณสมจิตค่ะ
ดีค่ะ อายุแปดสิบแปดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
หกล้ม
อืม
เอ่อเมื่อเจ็ดวันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
<coughs> พอหกล้มแล้ว มันเหมือนบ้านมาทับ
อืม จ้ะเหมือนมีบ้านมาทับตรงไหนจ๊ะ
แต่ตอน มันเหมือนบ้านหมุนมาทับตัวเองอะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อฮะ
ฮะ
ครับ
อ๋อ
แต่เสร็จแล้วนี่ผ่าน <coughs> มาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยยังชั่วแล้วแต่ยังเวียนศีรษะอยู่
จ้ะ ครับ
อืมโอ้
จะต้องจะต้องทำยังไงคะถึงจะหายเวียนศีรษะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมี
อ๋อ
ไอ้ที่บ้าน ล้มลงมาทับเนี่ย
ครับ
มันหายไปแล้วค่ะ
แต่ยังเวียนศีรษะอยู่
เออ
ค่ะ
เวียนศีรษะอยู่แล้วแล้วแล้วมีแผลที่ศีรษะมีเลือดออกที่ไหนไหมครับ
เออ
ไม่มีค่ะ
กระดูกกระเดี่ยวไม่ได้หักอะไรเลยนะครับ
โน เฉยๆไม่หักค่ะโนเฉยๆ
อ๋อ แค่ล้มดูมีหัวแตกหัวโนหรือว่ามีบาดแผลบริเวณใบหน้าศีรษะไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
สะโพงสะโพกละจ๊ะเจ็บไหม่เอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับก็สรุปว่าหกล้มเนี่ยดีขึ้นแล้วเหลือบ้านหมุนมา
อ๋อ
ค่ะ
ทับก็หายแล้วแต่ว่าเหลือแค่เวียนศีรษะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับคุณคุณป้าสมจิตมี มีเอ่อโรคประจำตัวอื่นไหมครับเบาหวานความดันโลหิตสูง
ไม่มีค่ะ
ครับ
อืม
มีสาเหตุของการหกล้มไหมครับว่าเดินสะดุดหรือว่า หรือว่าเป็นลม
คือคือปกติเนี่ย เอ่อพอเดินได้หมายความว่าตายตายไปเกาะโน่นเกาะนี่
จ้ะ จ้ะ
ทีนี้หลังจาก ไปเข้าโรงพยาบาลได้สิบวันเนี่ย
อืม
กลับมาเดินไม่ได้เลย
จ้ะ ไปเข้าโรงพยาบาลเรื่องอะไรอะครับสิบวัน
เอ่อ ปวดท้องค่ะ
อ๋อ
ปวดท้องแล้วก็หมอเขาก็เลยเอ็กซเรย์
ครับ
อัลตราซาวด์อะไรจะอะไรเยอะแยะ
แล้วเขาว่าเป็นอะไรอะจ๊ะ เขา
เขาเขา
ใน ในท้องมีอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อืม
อืม
อ๋อปวดท้องหายแล้วแล้วก็กลับมาบ้านหกล้ม
อืม
หกล้มตอนแรกอาการหนักหน่อยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเหลือแค่เวียนศีรษะมันก็เลยเวียนศีรษะก็ไม่น่าครับ
ที่หกล้มนะเพราะว่ามันเดินไม่ได้
อ๋อครับ
อืม
โอเคก็
ปกติมันมัน มันมันพอเดินได้
ครับ
อืมอืมอืม
ตอนหกตอนหกล้มนี่มีศีรษะกระแทกอะไรไหมครับ
อืม ศีรษะกระแทกโนค่ะ
อ๋อครับ
อืม อืม
อืม
อืม
ตกลงเวียนหัวนี่เวียนก่อนล้มหรือว่าล้มเสร็จแล้วถึงเวียนครับ
ล้มเสร็จแล้วถึงได้เวียนนะคะ
อืม
ครับ
ครับ อันนี้อันนี้คงคงต้อง
ที่บ้านหมุนลงมาทับเลย
อ๋อเหรอฮะล้มปุ๊บเวียนเลยเหรอฮะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
อืม อืมว่าไงคะ
คือคือการกระทบกระเทือนศีรษะในผู้สูงอายุเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือหินปูนในหูจะเคลื่อน
อืม
แล้วตัวหินปูนเนี่ยเวลาเราขยับไปขยับมามันจะงงงนะ
อ๋อ
อืม
มันจะงงอยู่เป็นบางคนงงอยู่เป็นเป็นอาทิตย์ถึงเป็นเดือนก็มี
ครับ
เพราะนั้นถ้ายังเวียน
นี่นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
ครับ เป็นมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเวียนดีขึ้นบ้างไหมล่ะฮะ
ยังเวียนไอ้ไอ้บ้านหมุน
ไม่ไม่หมายถึงว่าเบากว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนไหม
ไอ้บ้านหมุนน่ะหมดไปแล้วค่ะ
อ่าครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ
ก็เหลือ
โครงเคลงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอจะออกกำลังไหวไหมครับ
ไม่ไหวอะค่ะ
โอ้
<coughs> ไม่ไหวอะไรเลย
เออ
ลุกขึ้นยืนยังยืนไม่ได้เลยค่ะ
ครับ <laughs> มีใครอยู่ด้วยไหมฮะเนี่ย
มีค่ะ
อืม
ก็คงต้องพาไปไปโรงพยาบาลตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเอายาแก้เวียนศีรษะอะไรมากินเพิ่มเติมนะฮะ
อืม
แต่สิ่งที่ต้องกระทำเลยก็คือการฟื้นฟูสุขภาพนะฮะ
นะคะ
ตอนนี้การนอนเป็นยังไงฮะ
อืม
กลางคืนหลับดีไหม
เอ่อ กลางคืนหลับ กลางวันเนี่ยมันง่วงทั้งวัน ก็นอนแต่นอนไม่หลับกลางคืนหลับเพราะว่าทานยา
อ๋อ เอา อ้าวมียานอนหลับด้วย
ยานอนหลับหนึ่งเม็ด
อืม
อืม
ถึงจะหลับ
ครับ
อืม
ไม่งั้นมันหลับไม่ยาวฮะ
ครับอาการเวียนศีรษะนี่คงต้องฟื้นฟูอะฮะ
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
มีมีใครจะพาไปที่โรงพยาบาลให้เขาตรวจสอบดูก่อนไหม
มีฮะ
อา
ครับ
ไปหาคุณหมอทางด้านไหนดีคะอาจารย์
เอ่อถ้ายังเวียนเยอะอยู่เนี่ยก็ต้องเช็คทั่วๆไปก่อนนะฮะหมายถึงว่าทางความดันเป็นอย่างไรใช่ไหม
อืม
ครับ
อืม
สภาวะโภชนาการเป็นยังไงอาหารการกินเพียงพอไหม
ครับ
อืม
ส่วนถ้ายังเวียนเวลาเปลี่ยนท่าเนี่ยเอ่อก็คงต้องแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกนะครับ
ครับ
อืมอืมให้เอ่อที่บ้านพาไปพบคุณหมออีกสักครั้งเนาะคุณป้า
ครับ
น
ค่ะ
ตรวจวัดความดันปวดเอ่อทั่วๆไปแล้วก็ตรวจปรึกษา
ะ
ความดันร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
คุณหมอหู อ๋อครับครับ
อ๋อ
อืมอืม
ก็ปกติ
นี่ขนาดไม่ได้กินยาเออ
อืม
นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับเวียนศีรษะยังไม่ดีขึ้นก็ให้
ค่ะ
ให้ใครพาไปโรงพยาบาลไปตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูก
อืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะเนาะเป็นห่วงนะคะคุณป้ายังไงไปพบคุณหมอหน่อยเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณป้าสมจิต
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แปดสิบแปดแล้วนะคะดังนั้นก็จริงๆยังสามารถจะพอจะลุกจะเดินไหวอยู่บ้างแต่เราก็กลัวว่าเดี๋ยวเผอิญว่า
ใช่ เดี๋ยวล้มอีก
หินปูนหรือเปล่าเดี๋ยวล้มอีก
อ่ากลัวจะล้มอีกใช่
เวียนศีรษะอยู่
โอ้
ครับ
นะครับนั่งรถเข็นไปดีกว่านะครับ
อันนี้แหละ นะคะอ่ะมาที่สายคุณวีระนะคะจากราชบุรีสวัสดีค่ะคุณวีระค่ะ คุณวีระสวัสดีค่ะ
พอดีผม อาจะสอบถามว่า
ค่ะ
การที่เราเป็นไขมันเกาะตับเนี่ยครับ
ครับ
โรคไขมันเกาะตับเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เรามีภาวะตับอักเสบใช่ไหมฮะ
เอ่อ เอ่อครับ
แล้วแล้วคราวนี้การที่ตับอักเสบของเราเนี่ย เอ่อ มันจะทำไปให้ไปติดต่อผู้อื่นได้ไหมครับ
เอ่อ
ในกรในกรณี
อ๋อ
คุณวีระคงจะได้ทราบไขมันเกาะตับคือคุณวีระเป็นเองหรือคนอื่นเป็นครับ
นี้นะครับ ผมเป็นเองครับ
เป็นเองไขมันเกาะตับแสดงคุณวีระต้องไปอัลตราซาวด์มาแน่ๆเลย หรือเปล่าฮะ
อ่า
ไปทำอะไรมาไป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 ตรวจอะไรมา
อ่าผมผมไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วครับที่ที่
เอ็มอาร์ไอ มานะครับ
ที่ที่รามานะครับ
อ๋อครับผมเอ่อไขมันเกาะตับเป็น
อ๋อ
เป็นคำทั่วๆไปครับแปลว่าตับมัน เริ่มทำงานเออเริ่มเสื่อมลง นะฮะและเอ่อนะฮะซึ่งไขมันเสื่อมเออตับทำงานเสื่อมลงหรือมีมีพังผืดมีอะไรเงี้ยนะฮะมันมีหลายสาเหตุมีหลายสาเหตุนะครับสาเหตุที่จะติดต่อคนอื่นมีสาเหตุเดียวก็คือโรคไวรัสตับอักเสบ
ครับ ครับ
อืม
สาเหตุอื่นๆไม่ได้ติดต่อคนอื่นเลยเช่นสมมุตินะฮะเป็นนิ่ว มี ทาน ทานสุราดื่มสุรา หรือว่า ไวรัสตับอักเสบ A ก็หายไปแล้วอาจจะหายไปแล้วเป็นก็จบก็ไม่ติดต่อคนคนคนอื่นแล้วนะฮะแต่ว่าตัวที่จะติดต่อคนอื่นแล้วกลัวๆกันก็คือพวกไวรัสตับอักเสบ
ครับ
B หรือ C พวกนี้ก็เป็นไวรัสตับอักเสบที่สามารถที่จะติดต่อคนอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าไขมันไขไขมันเกาะตับ
ครับ
ไม่ไม่ได้บอกว่าเราเราติดเราเป็นโรคติดต่อ แต่ว่าถ้าเราเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือ C เนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นโรคที่สามารถติดต่อคนอื่นได้ครับ
อ๋อครับนั่นแสดงว่าสรุปว่าถ้าคนที่ที่ที่เกิดจาก ที่เกิดจากไขมันนี่จะไม่ไม่ไม่ติดต่อผู้อื่นใช่ไหมครับ
ไม่ติดต่อคนอื่นครับ
อืม
โรคติดต่อคนอื่นจะต้องมีเชื้อโรคจะต้องมีเชื้อโรคเชื้อโรคอาจจะเป็นไวรัสเป็นราเป็นแบคทีเรีย
ครับ
ตับอักเสบไม่จำเป็นต้องมีเชื้อโรคนะฮะตับอักเสบมีหลายชนิดตับอักเสบที่ที่ติดต่อคนอื่นคือตับอักเสบที่มีเชื้อโรคไวรัสตับอักเสบ B หรือ C
อืม
อ๋อครับ
หรือ A ครับผม
ค่ะ
ครับเออคุณหมอคุณหมอครับผมผมจะเรียนถามอีกเรื่องได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
พอดีเอ่อแต่ว่าครั้นี้เป็นเป็นเรื่องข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 องภรรยาผมนะครับ
ได้ได้ค่ะ ยังไงเอ่ย
พอดี ภรรยาเขา ฉี่ปัสสาวะมาแล้วเขามีมีกลิ่นที่ออกจะ ไม่มันไม่ใช่กลิ่นฉี่จะเป็นเป็นกลิ่นแบบเน่าๆอะครับเหม็นเน่านะ
ปัสสาวะแล้วมีอะไรนะฮะ มีกลิ่นเหม็น
อืม
คือเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเลยครับ
ครับ
อืม จากการปัสสาวะ
ปัสสาวะคือเอ่อกลิ่นของปัสสาวะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับกลิ่นของปัสสาวะครับ
ถ้าไม่ปัสสาวะไม่มีกลิ่นใช่ไหมครับ
มีกลิ่นแบบคือไม่คือมันไม่ได้ฉุนแบบฉี่ครับมันเป็นมีกลิ่นเน่าตรงนี้เกี่ยวเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
ถ้าไม่ปัสสาวะ ถ้าไม่ปัสสาวะเนี่ยมีกลิ่นไหมครับ มีกลิ่นทางช่องคลอดมีกลิ่นตัวมีกลิ่นอะไรไหมครับ
ไม่ อย่างเช่น อ่าเปื้อนกางเกงในแล้วไป เหม็นอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีกลิ่นไหมครับ
อืมตรงนี้ต้องต้องต้องเดี๋ยวถ้าเกิดจะให้คุยกับตัวเจ้าตัวก่อนได้ไหมครับเพราะ
คือ
ได้ค่ะอยู่ที่นั่นไหมเอ่ย
เขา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 ก็อยู่ด้วย
เดี๋ยวคุยโดยตรงก็ได้ค่ะคุณวีระ
คุยได้ไหม
อ่างั้นเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ากลิ่น
อืม อืม
ตรงไหนนะคะ
คือกลิ่นจากปัสสาวะหรือกลิ่นจากช่องคลอดเนี่ยมันคนละเรื่องกันกลิ่นจากปัสสาวะมักจะเป็นการอักเสบแต่ถ้ากลิ่นจากช่องคลอดนี่อาจจะเป็น เนื้องอกอาจจะเป็น
ทางสู่อืม
อืม
ตกขาวอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
ก็ต้องไปตรวจภายในอะไรเงี้ย
อืม
อืม
นะครับก็
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
จึง
คุณ
อ๋อคุณหมอคะพอดีพอดีเป็นภรรยาค่ะ
ค่ะ คุณอะไรเอ่ยคะ
คุณสมหมายค่ะ
ครับ
คุณสมหมายเนาะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวให้คุณหมอซักประวัติอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสั้น
เมื่อสักครู่คุณวีระบอกว่ามีปัสสาวะมีกลิ่นเหรอครับคือคือคุณสมหมายปัสสาวะมีกลิ่น
ใช่ใช่แต่ว่าเคยไปตรวจแล้วอะค่ะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าไม่ไม่มีอะไรอะค่ะไม่เป็นไปตรวจ ไปตรวจปัสสาวะแล้วก็ไม่ไม่เป็นนะคะ
ครับ
อืม
ก็การ การที่ถ่ายปัสสาวะมีกลิ่นเนี่ยมันเป็นไปได้ ว่าหนึ่งกลิ่นออกมาจากปัสสาวะหรือสองกลิ่นออกมาจากช่องคลอดนะครับ
อ๋อ
มี
คือไม่เป็นตกขาวอะค่ะตรวจตรวจแล้วก็ไม่เป็น
มีสอง ตรวจภายในหรือยังครับ
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจภายในแล้วไม่มีอะไรนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วตรวจปัสสาวะก็ไม่มี
ค่ะไม่มี
ก็ไม่มีแต่ว่าปัสสาวะของเรามีกลิ่น
ใช่ใช่ค่ะ
อันถ้าเกิดแล้วไปตรวจปัสสาวะแล้วปกติ
ใช่ค่ะปกติ
โอเคถ้าเกิดปัสสาวะปกติช่องคลอดปกติแต่ปัสสาวะยังมีกลิ่นอยู่ที่อาหารการกินแล้วครับ
ค่ะ ใช่
อยู่ที่อาหารที่เรากินเข้าไปแล้วครับอาหารที่เรากินเข้าไปมีหลายอย่างที่ที่กินประจำแล้วมีกลิ่นผักหลายชนิดเนี่ย
อืม
มีกลิ่นเช่นง่ายๆเลยสตอเนี่ยตัวดีเลย
อืม
สตอหรือผักต่างๆที่มีกลิ่นหรือเครื่องเทศหลายอย่างเนี่ยนะครับขับออกทางปัสสาวะแล้วก็จะมีกลิ่นโอ้โห แรงเลยอะฮะกลิ่นกลิ่นแรงนะครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
เวลาที่มันตอนกินเข้าไปมันกลิ่นหนึ่งตอนออกมามันอีกกลิ่นหนึ่งมันมันถูกเปลี่ยนแปลงโดยแบคทีเรียโดยลำไส้ต่างๆมันจะไม่กลิ่นไม่เหมือนเดิมนะคือไม่กินสตอแล้วฉี่มาเป็นสตอกลิ่นสตอคือมันจะเปลี่ยนไปอีกกลิ่นหนึ่งแต่ว่ามันมันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะมันเป็นเมตาบอไลต์หรือว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากอาหารแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสตอนะครับก็ต้องไปสังเกตว่าตัวเราเนี่ยทานอะไรที่เป็นประจำแล้วก็มีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับถ้าเกิดว่าปัสสาวะปกติช่องคลอดปกตินะฮะ อุจจาระปกติเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะน่าจะเกี่ยวข้องกับอาหารที่เราทานเข้าไปอาจารย์ว่าไหมครับ
ครับ
ครับครับน่า
อืม
อ๋อแล้วคุณหมอคะถามพอดีเอ่อเป็น
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เป็นรับรับประทานยาเกี่ยวกับพวกเอ่อกระดูกอะค่ะกระดูก
ครับ
กระดูกเสื่อมอะค่ะ
ครับ
อืม
กระดูกเสื่อมก็มีมีผลกับกับกับตรงนี้ด้วยไหมคะ
เอ่อมีผลต่อต่อการถ่ายปัสสาวะแต่ไม่น่าจะทำให้มีกลิ่นนะฮะ
อ๋อค่ะ
ตัวยาพวกนี้ไม่น่าจะทำให้มีกลิ่นปัสสาวะยาต่างๆที่จะทำให้ปัสสาวะเปลี่ยนแปลงไปมักจะเป็น
อืม
อาจอาจจะมีกลิ่นได้บ้างแต่ไม่ใช่กลิ่นเน่าอ่ะคือมักอย่างเราเรากินพวกยาเพนิซิลลินเจ็บคอเนี่ยปัสสาวะมีกลิ่นเพนิซิลลินได้หรือยากินยารักษาวัณโรคบางตัวปัสสาวะมีสีมีสีเปลี่ยนไปสีส้มสีเหลืองสีแดงอะไรกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะคุณหมอค่ะ
นะครับ จ้ะ
นะ ลองสังเกตอาหารดูนะคะ คุณสมหมาย
ครับ
เพราะว่าก็ไปตรวจแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าไม่สบายใจก็อาจจะกลับไปตรวจกับคุณหมอ เอ่อ ทางสูตินรีเวชอีกทีนึงก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับให้มั่นใจนะครับ
อืมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณสมหมาย สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยคุณสมหมายก็แบบว่าตรวจแล้ว แต่ก็อาจจะยังกลับมาแล้วยังมีกลิ่นอยู่
อืม
ยังรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรตรวจอีกได้ แล้วก็ เอ่อ สังเกตอาหารใช่ไหมคะเรื่องยาเรื่องอะไรก็นำไปบอกคุณหมอที่จะตรวจอีกทีนึงด้วยก็ได้นะคะหมายเลขของเราค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ศูนย์สอง สามห้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม ถึง ศูนย์สี่ นะคะ คุณผู้ชมยังมีเวลาค่ะ โทรเข้ามาปรึกษาเรื่องสุขภาพกันได้เลยนะคะ มาที่สายคุณเทเวศค่ะ จากเพชรบุรี สวัสดีค่ะ คุณเทเวศค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ เชิญค่ะ คุณเทเวศ
ศูนย์ห้าหก
อ๋อ
ศูนย์ห้าหก
คุณเทเวศไม่ต้องบอกเบอร์ครับ
ศูนย์สองห้า
ค่ะ คุณ
อ๋อ
คุณคุณเทเวศครับ
เทเวศ
อ๋อ
คุณเทเวศไม่ต้องบอกเบอร์คุณคุณเทเวศครับ
ถถามได้เลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมีคนโทรไปหา
ครับ
เดี๋ยวคน
<laughs>
ครับ
อื่นที่ไม่ใช่รายการโทรไปหานะครับ
อ่าตตอนนี้หน้าไมค์ออกอากาศสดแล้ว
ครับครับ
เชิญเลยค่ะ คุณเทเวศปรึกษาเรื่องอะไรคะ
ครับอ่ะสด
คุณ
ฮัลโหล
ค่ะ คุณเทเวศปิดเสียงทีวีที่บ้านด้วยนะคะ ฟังจากโทรศัพท์ค่ะ ออกมาไกลๆทีวีนิดนึงนะคะ คุณเทเวศปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้ คุณเทเวศยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
ค่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้ เชิญเลยค่ะ
เอ่อเรื่องเวียนหัวครับ
ค่ะ
เอ่อเวลานอนก็เวียนเวลาลุกขึ้นก็เวียนมันเวียน
อืม
เวียนมากแล้วครับคือคืออาอาการนะฮะอาการถ้าสมมติว่าอาการสมมติว่าตอนนอนนะฮะตอนนอนก็เหมือนวิมวิมวิมบ้านหมุนนะครับบ้านหมุนต้องต้องคลำศีรษะนะครับคลำแล้วก็นวดศีรษะนะถึงถึงจะนอนได้นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เวลาเวลาลุกขึ้นจากที่นอนก็เหมือนกันแหละครับค่อยๆลุกนะครับค่อยๆลุกแล้วก็ต้องคลำศีรษะคลำนวดนะฮะ
อืม อืม
ให้เลือดมันไหลคล้ายๆว่าเลือดมันเลี้ยงเลี้ยงหัวเลี้ยงสมองไม่ทันนะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นมานานเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า
เป็นรู้รู้สึกจะเป็นได้เดือนกว่าๆแล้วครับเกือบเกือบสองเดือนแล้วครับคือ
ครับ
ผมมีโรคประจำตัวนะครับคือโรคเบาหวานโรคความดันนะครับ
อืม
แล้วน้ำหนักตัวก็มากร้อยครับหนึ่งร้อยครับอายุ
อืม
ครับ
หกสิบครับ
อืม
รักษาโรคอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ครับแต่ไม่ได้เล่าเล่าบอกหมอเรื่องนี้เคยเคยบอกหมอทีนึงก็บอกเป็นอะไรไหมใช่ไหมฮะหมอก็บอกว่าผมก็บอกว่ามีการเวียนหัวเออคนอายุมากแล้วก็อย่างนั้นแหละ
อืมหกสิบก็ยังไม่ถือว่ามากนะฮะ
พอพูดอย่างเงี้ยไม่ได้ มัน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 บางครั้งถึงก็ให้โรงไปส่งโรงพยาบาลคือไม่รู้จักวิธีการแก้ไงครับพอ
ครับ อืม
มาเป็นอีกครับกลับมาจากโรงพยาบาล ไม่ได้ไปไม่ได้ไปตามนัดนะฮะไปฉุกเฉิน
อ๋อ
อืม
เสร็จแล้วผมก็มาลองลองนวดนวดดู
ครับ
มันก็พอนอนได้พออยู่ได้ครับ
อืม
แต่อยากรู้วิธีการมันเป็นยังไงครับ
เป็นครั้งหนึ่งนานไหมฮะ
ที่ที่ เป็นก็วิ่งช่วงไม่ไม่กี่นาทีครับ
เวียน ไม่กี่นาทีถ้าถ้าไม่นวดหายไหมฮะ
พอ ไม่นวดไม่หายครับเวียนอยู่นั่นแหละครับเหมือนโรคหมุนอยู่นั่นแหละครับ
อ่าถ้าถ้าไม่นวดเลยเนี่ยกี่นาทีถึงจะหายเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันไหมฮะ
ก็เป็น ก็หลายนาทีเหมือนกันคือคือจะนั่งไม่ได้เลยครับถ้าถ้าไม่นวดนะฮะ ลุกจากที่นอนจะนั่งก็ยังเวียนเหมือน
เอ่อ
อืม
เหมือนโรคหมุนอยู่นั่นแหละครับ
ตกลงจริงๆก็คือไม่นวดก็หายแต่นานหน่อย
มันมันมันต้อง เงยหน้าเงยหลังก้มอะไรทำให้เลือดลมมันเดินดีอย่างนั้นลักษณะนั้นนะฮะ
ครับแล้วปกติออกกำลังกายไหมครับ
ออกครับขี่จักรยานในบ้านแล้วก็
อืม
สายพานเดินในบ้าน
อืมครับ
แล้วก็แกว่งแขนอย่างคุณหมอบอกครับ
ครับอาอาการ
พุงพุงก็
อืม
เวียนนี่
ยุบยุบแล้วครับ
ครับอาการเวียนเคยเป็นตอนปั่นจักรยานออกกำลังไหมฮะ
ไม่ไม่
ไม่เลยนะ
ไม่เป็นอะไรครับอย่างนั้นเดินดีทำให้เดินคล่องดีด้วยครับขี่จักรยานครับ
อ่า ก็เห็นด้วยนะว่าว่าการเคลื่อนไหวออกกำลังนี่ทำให้เลือดลมวิ่ง
แต่ ความเครียดมันก็ยังมีอยู่นะครับคุณหมอ
อ้าว
<laughs> มันมันคือมันโรครุมเร้าอะไรคิดไปทั่วแต่ก็ลูกเมียก็พยายามเข้าใจเขาก็โอเคนะฮะ
ครับ ครับ
เขาพยายามอย่างนู้นที่ไปหาเพื่อนหาฝูงนั่นคุยกับคนคนนี้ที่อายุมันมากแล้วนะครับคุณหมอ
ครับ
ไปไหนก็กลัวรถกลัวเรือนะครับรถเยอะจังทางขึ้นเขาค้อเนี่ยรถเยอะมากๆเลย
ครับแล้วแล้วความดันกับเบาหวานนี่ควบคุมไว้ดีไหมครับ
ควบคุมไว้ดีๆปกติทุกอย่างเลยครับ
โอ้อย่างนั้นก็แนะนำให้ออกกำลังนะ
ไปหา ออกกำลัง
ครับออกกำลังแล้วก็
แล้วมันไม่ไม่เกี่ยวกับสมองอะไรเหรอครับเกี่ยวกับเลือด
ก็ก็เลือดไปสมองไม่พอเนี่ยฮะทำให้งง
ครับ
ฮะสมองเป็นปลายทางอะครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อแล้วเรามีวิธีการที่จะ ทำให้มันทุเลาดีกว่านี้ไหมครับคือกลัวเกิดมันเป็นขึ้นมาแล้วมันมันมันไม่หยุดเวียนขึ้นมาแล้วจะลำบาก
คุณหมอที่เพชรบูรณ์ไม่ได้ให้ยาเหรอฮะ
เขาก็ให้ยา
เรื่องเวียนศีรษะ
สมมติยาแก้เวียนอะไรเงี้ยนะเขาก็ไม่ให้มากเขาบอกว่าอย่าไปทานมากนะพอมันหายเวียนหายอะไรก็หยุด
ครับ อ๋อครับ ครับ แล้วคุณหมอแนะนำยังไง
เออแล้วแล้วผมผมขอถามคุณหมอหน่อยครับบางครั้งมันก็ มีอาการแพ้ผมมีภูมิแพ้อีกโรคนะเป็นแพ้เกล็ดนะแล้วก็เขาให้โคเฟนนะหรือมีอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยทราบนะฮะยา
อืม ครับ
ทานทานประจำมันทุกคืนก่อนนอนนี่มันจะมีมีปัญหาไหมครับ
ยาชื่ออะไรนะครับ
มันรู้สึกผมจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆแก้แพ้นะฮะยาแก้แพ้ครับ
มาคอเฟนไหม <laughs> คอเฟน
อืม
ครับ ทานแล้วได้ผลไหมฮะ
ได้ผลครับหลับปุ๋ย
อ่าก็ใช้ได้ครับใช้ได้
ดีจังเลยครับ หลับปุ๋ยแล้วมันเป็นจะเป็นอันตรายไหมครับ
ครับ
กินมากๆกินนานไปครับกินทีละเม็ดนะครับ
กินวันละเม็ด นะฮะกินวันละเม็ดนะครับไม่มีปัญหาครับ
ครับ ครับวันละเม็ด
ฮะ
ครับ
ครับแนะนำให้ออกกำลังลดน้ำหนักนะฮะ
ครับลดน้ำหนักออกกำลัง
ครับ ครับ
ก็ควบคุม โรคไอ้ควบคุมน้ำหนักควบคุมน้ำหนักตัวควบคุมไอ้วัฏจักรของโรค
โรคประจำตัวใช่ครับ ครับ
ไม่ให้มันเกิดมาอีกอย่างนะฮะ
ครับ
อืม <laughs> ลอง
ผมดีมากเลยครับผมขอ
ลองดูสิ
ครับ
บอกว่ารายการนี้ดีมากๆเลยครับเออรบรบกวนหน่อยได้ไหมครับเนี่ยคือผมอยากจะถามเรื่องลูกสาวผมอะครับ นิดหน่อยนะฮะคือเขาเป็น
โอ้
เขาไปทำงานอยู่ที่อื่นครับเขากลับมาเขาเขาเป็นครูนะครับแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าวันนั้นเขาคือการเป็นเมนฮะ
ค่ะ ค่ะ
การเป็นเมนเขาบอกว่าพ่อแม่มาตกใจหมดเลยบอกว่าเป็นเมนน่ะสองเดือนแล้วเป็นมามันทะลักมาเป็น
ครับ
เดือนละสองครั้ง
ครับ
มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าพ่อ
อ๋อ
บอกวันนี้เมนไอ้ลูกสาวบอกว่าเขาจะมาตรวจบอกเมนมันไม่หยุดเออจะมาตรวจกับหมอเอาไว้เมนหยุดมันจะมาตรวจเขาว่างี้ครับ
อืม ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับลูกสาว
ลูกสาวประมาณสามสิบสองสามสิบสาม
สามสิบสองปี
อืม
อะไรประมาณนี้ฮะ
ลูกสาว ลูกสาวทานยาอะไรประจำไหมครับ ทาน
รู้สึกว่าลูกสาวผมนี่ก็ เขาก็เขาเขายังไม่มีโรคมีภัยอะไรเลยนะฮะ
ครับงั้น
เขาก็เป็นครูครับแล้ว
ครับผม เรื่องประจำเดือนที่ที่มาผิดปกตินี่นะครับก็น่าจะต้องตรวจกับคุณหมอสูนะครับถ้าเกิดว่า
เขายังไม่ ก็
อ่าเป็นคนประจำเดือนที่ปกติมาตลอดแล้วก็มีผิดปกตินะฮะหรือว่ามีออกเยอะนะฮะ
อืม
ครับ
ควรจะต้องติดต่อกับอ่าต้องไปตรวจกับสูติแพทย์นะครับจริงๆเรา
สูติ
อืม
มีสูติแพทย์มาวันไหนนะฮะ
แพทย์ก็
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัส
มีมี
อาจารย์
นะครับ
มีครับเขาเขาก็ว่าจะมาครับเพราะว่าเอาไว้วันเมนหมดแล้วเขาจะมาตรวจ
ครับ
อ๋อจริงๆไม่ต้องรอให้ประจำเดือนหมดก็ได้นะคะสามารถที่จะไปไปตรวจ
เหรอฮะอ๋ออย่างนั้นก็ได้เหรอครับ
คุณหมอจะซักประวัติจะได้คุยกันคร่าวๆเบื้องต้นก่อนถ้าไม่สบายใจ
ไปตรวจที่สุ
เดี๋ยวรอแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดด้วย
อืม
อ๋อเหรอครับ
นะคะแต่ว่าเดี๋ยววัน
ครับ
เราเรา
พฤหัสนะคะคุณเทเวศให้คุณลูก
เรา ทุกทุกวันพฤหัส
วัน
ครับผม
วันพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอทางด้านของสูตินารีอะค่ะเขาจะมา
ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์
จะมาออก
อยู่ใน
เหรอครับ
รายการ
ช่วงลัดคิวหมอออกรายการนะคะให้คุณลูกโทรมาถามวันพฤหัสก็ได้นะคะเดี๋ยวฝากทีมงาน
อ๋ออ๋อ ครับครับครับ
ครับ
เอาอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ให้ให้เบอร์ทีมงานไว้ก็ได้ค่ะนะคะ
เราเราจะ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 เพจจะไลน์ไปได้ไหมครับลูกสาวผมก็ ผมอยู่บ้านพักโรงเรียนคงจะไม่มีโทรทัศน์
เอ่อเฟซมาก็ได้ค่ะ ถามคำถามในเฟซมาก็ได้แต่ว่า
ให้คาเพจไปแล้ว
แต่ว่าโทรมาสายสดตรงก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงให้ให้เบอร์ทีมงานไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราโทรกลับไปวันพฤหัสนะคะ
ครับ เบอร์เบอร์ลูกสาวเหรอครับ
อ่าเบอร์ลูกสาวก็ได้เบอร์คุณเทเวศก็ได้ค่ะ
อ๋ออ๋อครับครับครับเบอร์เบอร์นี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
ฮะเบอร์ที่ผมโทรวันนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวคุณเทเวศเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานหลังไมค์จะ
อืม
จะจะขออนุญาตสอบถามข้อมูลนะครับอย่าเพิ่งวางสายนะครับคุณเทเวศ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละเวลารายการของเราหมดแล้วจริงๆไงต้องขออภัยคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามหน้าไมค์นะวันพรุ่งนี้ค่ะเรามีอาจารย์หมอมาตอบคำถามในช่วงลัดคิวหมอนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ฉัตรดอกไม้ไพร
ครับ
จากภาควิชาศัลยศาสตร์นะคะ และรองศาสตราจารย์นายแพทย์จันชัยเจริญประเสริฐจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะค
ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมมีอาจารย์หมอสองท่านนะคะ คืออาจารย์นายแพทย์ธเนศ กันสาร จากภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ วันพรุ่งนี้จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์ค่ะ คุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาเรื่องของกระดูก ข้อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะ ปวดนู่นปวดนี่เนี่ยนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย ก็โทรมาปรึกษากับอาจารย์นายแพทย์กุลพัฒน์จุนสำลีของเราได้ในวันพรุ่งนี้คำถามทั่วไปก็ถามได้เหมือนเดิมนะคะ เอาละวันนี้เราลากันไปค่ะ ด้วยคลิปนะคะของเด็กที่ตกใจแม้จะตกใจด้วยอารมณ์แบบไหนนะคะไปดูกันปิดท้ายแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปกับกับรายการพบหมอรามานะคะ ส่วนวันนี้เกมพร้อมอาจารย์หมอและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดีครับ